สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดค่าเสียหายที่คุณแม่ได้รับหลังจำเลยชดใช้คดีแตงโม กลายเป็นประเด็นที่แห่แชร์กันกระหน่ำหลังจากที่ล่าสุดหกคนบนเรือหรือแก๊งสปีดโบ๊ทประกอบด้วยหนึ่งปอตนุภัทรเลิศทวีวิทย์สองโรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์สามจ๊อบนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรสี่กระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์ห้าแสนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หกพิมพ์หรือเอ็มธรรมธีรศรีเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีโดยทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการพลัดตกเรือของดาราสาวแตงโมนิดาเรือนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์และได้จากโลกนี้ไปในที่สุดทั้งหมดมาที่ศาลเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยกับทายาทที่เหลืออยู่คือนางพนิดาศิรยุทธโยธินมารดาของแตงโมซึ่งก่อนหน้าที่คุณแม่จะเดินทางมาถึงนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของแซนวิสาพัฒน์เดินทางมาถึงศาลจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่าวันนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยเป็นครั้งที่หนึ่งขั้นต้นยังไม่ได้คุยเจรจาเรื่องค่าเสียหายวันนี้หลังจากเจอกันแล้วต้องดูทิศทางว่าจะไปทางไหนเดาไม่ออกว่าคุณแม่จะมาด้วยไหมถ้าด้านคดีผู้ต้องหาปฏิเสธก็จะไม่มีเรื่องของตัวเลขต้องดูด้านคดีและเรื่องตัวเลขค่อยคุยกันอีกทีแต่มีอยู่ในใจอยู่แล้วไม่ขอบอกซึ่งประเมินจากชื่อเสียงรายได้ประกอบกันที่ผู้ให้สามารถให้ได้จากประสบการณ์ของการทำงานเนื่องจากมีจำเลยหกคนก็ต้องดูด้านคดีประกอบในการพิจารณาด้วยที่มีข่าวออกมาว่าจะมีหนึ่งในหกคนออกมายอมรับนั้นไม่ทราบเลยขณะที่กระติกได้ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้มาตามศาลนัดยังไม่ได้คุยอะไรกันเบื้องต้นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเรื่องตัวเลขก็ยังไม่ได้คุยปกติก็คุยกับคุณแม่ได้ปกตินานแล้วเรื่องเยียวยาต้องคุยกับทนายก่อนด้านแซนกล่าวว่าขอให้เป็นไปตามขั้นตอนไม่ได้ทำผิดต้องปฏิเสธเรื่องตัวเลขเยียวยาต้องปล่อยทางทนายคุยส่วนมีกระแสข่าวที่ปล่อยออกมาว่าจะมีสมาชิกหนึ่งในหกคนออกมายอมรับยังไม่ทราบเรื่องเลยทุกคนก็ยังให้การเหมือนเดิมกันอยู่และแล้วคืบหน้าล่าสุดมีรายงานว่าแม่แตงโมพอใจค่าเสียหายคดีแพ่งหลังมีการตกลงกับฝ่ายจำเลยทั้งหกคนได้เรียบร้อยเบื้องต้นจำเลยได้วางเงินสดและแคชเชียร์เช็ครวมมูลค่าสองล้านบาทซึ่งมีการทำสัญญาประนีประนอมกันในส่วนแพ่งชดใช้ค่าสินไหมโดยหลังจากนี้ทางจำเลยจะต้องจ่ายให้คุณแม่พนิดาเพิ่มเติมอีกเดือนละ สามหมื่น บาทในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนอกจากนี้แซนและกระติกยังมอบต่างหูเพชรที่ไม่ได้ระบุมูลค่าให้กับแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีทั้งนี้มีรายงานว่าคุณแม่พนิดายังถอนคำร้องขอเป็นโจทก์รวมแล้วส่วนคดีอาญาหลักจำเลยทั้งหกขอต่อสู้คดีในส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ศาลจะนัดตรวจพยานหลักฐานและกำหนดแนวทางการสืบพยานอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ